สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้เอาเมนูง่ายๆเลยค่ะก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูสับแบบง่ายๆมานะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราจะเตรียมน้ำสองลิตรนะคะ ไปตั้งให้เดือดก่อนแล้วเราจะไปสับโครงไก่กัน โครงไก่นะคะ ก็นี่นะคะก็สับ ค่ะทีนี้นะคะเราก็จะใส่ไก่กันเลยค่ะที่สับไว้นะ แต่เน้นย้ำนะคะว่าให้เดือดอีกรอบนะคะ แล้วเราหรี่ไฟลงแล้วถึงใส่ผักนะคะ อย่างเช่นนะคะ หัวไชเท้าอะไรพวกนี้นะคะ เพื่อ <coughs> เพื่อที่จะได้น้ำซุปที่หวานนะคะ โดยที่เราจะใช้สารแทนความหวานในตัวนี้ก็คือน้ำตาลหล่อห้างกล้วยนิดเดียวพอนะคะ ก็เกลือนะคะ นี่นะคะ เราจะตั้งให้เดือดอีกรอบค่ะ ทีนี้นะคะเราก็มาหั่นนะคะ ในส่วนของนี่กันเลยค่ะหัวไชเท้า เพื่อนๆอาจจะใส่อื่นได้นะคะอย่างเช่นข้าวโพดอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้ไม่มีก็เลยใช้แค่หัวไชเท้านะคะมันก็หวานแล้วเนาะแบบทำง่ายๆกันเลยค่ะ ค่ะ ทีนี้นะเราจะหรี่ไฟลงค่ะ แล้วนะคะ ใส่เลยค่ะ แล้วต้มตุ๋นกันไปเรื่อยๆนะคะ น้ำซุปเราจะได้ใส่นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะเราก็จะตุ๋นกันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะปรุงนะคะ ด้วยเกลือแล้วก็น้ำตาลนิดเดียวเองค่ะ เอาละค่ะ เราจะเริ่มด้วยปรุงด้วยเกลือนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบนะ เดี๋ยวจะจะขึ้นสัดส่วนให้นะคะ เพื่อนๆสามารถปรุงเพิ่มได้นะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ จริงๆนะคะ การคลีนเราไม่ต้องปรุงเยอะนะคะ แล้วก็เพราะว่ามันได้ความหวานจากพวกนี้อยู่แล้วนะคะ จริงๆใช้น้ำซุปนะคะ ที่เราต้มไว้นะคะ ประมาณ หนึ่งถ้วยตวง น้ำตาลหล่อห้างกล้วยค่ะ ค่ะ น้ำมะนาวนะคะ บีบลงไปเลยนะคะ ปรับรสได้ตามชอบนะคะ และเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ลวกเส้นบุกกันก่อนเลยค่ะ เส้นบุกนี่แหละนะคะ ก็ลวกนะคะ เส้นบุกนี้ประมาณห้านาทีนะคะ ในส่วนของนี่เลยค่ะ ตามด้วยนะคะ นะคะ และสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นไก่ เอ้ย ลูกชิ้นหมูนะคะ เดี๋ยวตกแต่งนะคะด้วยนะคะ นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราตกแต่งนะคะ ด้วยต้นหอมผักชีนิดนึง แล้วก็พร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้ก๋วยเตี๋ยวนะคะสำหรับคนทานคลีนแล้วนะคะ ก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูสับกันแบบง่ายๆเลยนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี